พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงพี่น้อง เอาแล้วทำไมไม่มีช้อนอ่ะของเขา
ก็ไม่ได้หยิบ
โอ้พ่อก่อนเนาะ
ค่อยกินแบบนี้
ก๋วยเตี๋ยวหมูพี่น้อง
แบ่งกันคนละครึ่ง
ช้อนกับบ่มีเบิ่งแหน่ของเพิ่นมีช้อนของเฮาบ่มีเฮ้ย อันนั้นเส้นเล็กน้ำตกเนาะทุกคนเนาะเบิ่งสามสิบบาทพี่น้องถ้วยใหญ่ใหญ่ ของยายดาวเสียยังดาวบ่มีช้อนพี่ยายดอนปรุงมาเบิ่ง
แม่ใครมาอะไร
ส่งผ้าพี่ทานข้าวค่ะ
ข้าวครับ
อย่างนี้เหรอนี่จ้าปรุงแล้ว
ส่งผ้า
ครับผม
นี่ชิมน้ำก่อน
ชิมได้ไหม อืม
เอ้ย
แซ่บปะ
โล่งคอ
ของน้องปอยก็น้ำตกนะคะทุกคนเนาะเขาชอบกินน้ำตกใส่เลือด มาจ้ามาพี่น้องง่ายๆเมนูตอนเที่ยงนะคะ
ไม่ได้ชอบปลาหนูชอบอย่างนี้
ไม่มีอะไรกินเนาะ กินแกงหน่อไม้ก็เมื่อยแล้ว อยู่ในในซิปข้างหลังนั่นแหละอยู่ตรงกระเป๋าตังค์ เล็กน้ำตกทุกคนควันออกยำๆ เสียงก็จะดังจังหน่อยเนาะทุกคนเนาะบางบ้านเพิ่นก็ยังบ่พักเที่ยงพี่น้องจ๋า
กินคำนั้น กินคำนั้นไปเครื่องในสุกพอดี
มันร้อนนะพ่อค่อยๆไอออกห้วนหวนพี่น้องจ๋า
เราไม่เปิดพัดลมไง
ลมมันเย็นอยู่มีฝนตกเนาะมันครึมๆมาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวเที่ยงพูละถ้วยพี่น้อง แข่งกับเวลาเนาะทุกคนขันเฮ็ดกับข้าวยายดาวก็จะบ่แล้วก็เลยต้อง กินแบบนี้แหละจ้าง่ายๆ สี่ชามเนาะ ส่วนอันนี้ของยายดาว ยายดาวปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บอยู่พี่น้อง ของน้องปอยก็เข้มข้นนะคะเนาะ
เปิดให้
อิ่มละค่ะทุกคน สามสิบบาทได้หลายเติบเนาะ
ฮ่า
เบิกสันเบา
อร่อย
พี่ดอนนั่งยิ้มเลยได้ยินเสียงลูกห้อง มันห้อนมันลวกปากปื่ม กินต้องเป่าเนาะบ่เป่ามันลวกปากเฮา กินไปนั่ง
นี่นี่เรากินเวลากินนั่งกินก็วางอยู่แต่แบบเนี้ยเห็นเขาทำกันอะไรบัตรแบบบุฟเฟ่ต์เลยรอบนั้นเล่น
ถ่ายพอก็ได้
ถ่ายนี่
ต้มเนื้อพี่น้องปลาเผา
กับปลาเผาปลาเผาแอบอยู่ทุกคน ใส่ผักอันนี้ลงไปสองอย่าง น้ำจิ้มสองอัน เส้นนัวๆ
ข้าวของปึก
อืม
อืม ปลาเผา แซ่บบ่พ่อ อันนี้ต้มเนื้อพี่น้อง อืม
ขั้นตอนพิถีพิถันเลย ขนมจีนนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นเลือดกรุ๊ปเอนะคะ ท้องอืดง่าย กับขนมจีน อย่าไปกินเยอะ เลือดกรุ๊ปเอเป็นมังสวิรัตินะคะ ทุกคนต้องกินผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าย่อยเนื้อสัตว์ยากนี่ปลา กินได้แต่ปลาเนื้อขาวนะคะ ว้ายหล่นหมดไม่ได้กินหรอก นี่น้ำจิ้ม ราดเลยซีฟู้ด หวานนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆทุกคน ค่ะเพื่อกลัวปากเปื้อนนะทุกคน เรียบร้อย
แซ่บอยู่บ่แซ่บหลาย มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ กินต้มเนื้อ ต้มเครื่องในนะคะเนาะ ถ้วยบักใหญ่กินผู้เดียว มาเด้อจ้าอาหารแลงพี่น้องประมาณนี้แล้วเนาะ กินน้ำเด็กหน่อยค่ะมาเด้อทุกผู้ทุกคนปลาเผาเดี๋ยวก่อน อันนี้ปลาหมึกเนาะเพิ่นอยากพอเพิ่นก็เลยซื้อมาให้
ปลาหมึก ปลาหมึกน้ำแห้งนะคะ
น้ำมันหกใช่ไหม แซ่บบ่ อุ้ยหนอถามแซ่บบ่ น้องปื้มล่ะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับบุญรอด รอดมา รอดครับ
อันนี้ไงไอ้นี่โคตรวันนั้นไปกินต้มแซ่บกับพ่อที่วันนั้นนะที่พ่อพาไป เอาเกตอะโคตรไม่อร่อยเลยมีแต่เปรี้ยวกับเปรี้ยวกับเปรี้ยวอะ
ก็ต้มแซ่บไงเขาบอกต้มแซ่บ
เปรี้ยวอร่อย ยำอันนี้
เอ็นแก้ว
เอ็นแก้วโอ้เอ็นแก้ว
เปรี้ยวทุกอย่างขนาดว่าสั่งข้าวมาคนละจานแล้วก็ไม่ไหวแซ่บเปรี้ยว
เราจะกินอะไรลูก น้องเลิศกินอะไรครับ
ให้มันแค่นั้นน่ะนะ
ปลาเหรอเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้น้องกินปลาทูมาแล้ว
เอาเนี่ยให้มัน
ปึ้มอะไรติดปาก ดูมันดิ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินแรงน้ำกัน น้องปอยเรายังไม่ได้หวัดดีเลย <laughs> มือเลอะ
คนเองเนาะ
นี่เราจะพี่น้องกินข้าวแรงเนาะ อันนี้ก็จะมานั่งเฝ้าอย่างน้อนี่สิกินอย่างน้อ <laughs> สิกินอย่างน้อโอ้ยบางเพิ่นไปนั่งนำ กินข้าวน้ำกัน
เนี่ยตัวนู้นมั่งดิตัวนู้นก็นอน
แม่ตัวนู้นมานอน กินข้าวแรงพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนี่ใบอย่างโมโห
ใบแมงใบโหระพา
เด็กเจนใหม่เขาบ่ฮู้จักดอกพักเนี่ย เนี่ยเขาเจ้ากินแต่ แซ่บ นี่ นี่
ใส่หน่อยๆนั่นน่ะ
เอ้าใช่ยังไงอันขนมเส้น คำหน่อยๆเนาะเขาเป็นไม่ยิ่งเนาะกินคำใหญ่ได้ยัง
อืมสีสวบแล้วบ่บัดนี้บุ้ย
อืม
อิ่มอิ่ม
อร่อย
อืม นะพี่น้องเริ่มสิอิ่มกันละคลิปนี้เราก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องจ้าลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
เสียดายไม่มีส้มตำ ผักอันนี้เราจะกินส้มตำอร่อยตำ